กะสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่หม่องสู่บ่อน บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาว พี่น้องฝั่งไทย ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตู้หว่างบ้านนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตู้หว่างบ้านนาก็จะได้มาอยู่เฮือนอยู่ซานของน้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาอัปเดตเฮือนของน้องคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย เงียบกริบเลยมื้อนี้ บ่มีผู้ใดอยู่พี่น้องเอ้ย ไปป่าไปดงเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา อยู่บ้านอยู่ซองเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ตามบ้านตามซองเนาะ เฮือนซานลานแป้นคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย อยู่นี่แหละ บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย มาเฝ้าเฮือนให้เพิ่น มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาอัดคลิปให้พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย ทางตู้หว่างก็ได้ <laughs> แม่เพิ่นก็เมือบ้านพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นวันพระวันศีลเนาะ เพิ่นก็เข้าวัดพี่น้องเอ้ย ก็ได้มาเฝ้าเถียง ไล่งัวไล่ควายให้เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่มีผู้ใดอยู่ ทางตู้พ่อเพิ่นก็ลงไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางนาลุ่มพี่น้องเอ้ย ไปบุกเถียง ไปเฮ็ดเถียง เฮ็ดเถียงใหม่ เพราะว่าตู้หว่างก็คือว่าเฮ็ดไวแท้ ว่าเฮ็ดแต่หัวปีแท้เนาะพี่น้อง <laughs> คือหากันแล้วข้าวแล้วน้ำนี่เนาะ ยังมีอยู่มีเซามีนอนอยู่ <laughs> เราจะเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดก็เกะๆ ตอกมือเล็กมือน้อยไป ก็แล้วไปนำพี่น้องเอ้ย ว่านี่ก็กกไม้ กกไม้ให้ทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็ได้ประมาณห้าหกเส้น ห้าหกตัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันก็สิได้เฮ็ดเฮือนใหม่เนาะพี่น้องเอ้ย จักสิได้ส่ำใดแหละ เฮ็ดเทื่อเล็กเทื่อน้อยไป ได้ส่ำใดก็เอาพี่น้องเอ้ย ย้อนว่ามันบ่มีเนาะ เงินคำอยู่บ้านอยู่ช่องเฮาก็บ่จักความหาพี่น้องเอ้ย คันลงไปไทยก็พอได้แหน่เล็กๆน้อยๆ คันว่าบ่ได้เฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์ก็พอได้ คันเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์ก็หลายฟ้าหลายปีพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ยากนำบัตรนำเบอร์ ทางตู้บางก็ขึ้นมานี่ก็ย้อนบัตรย้อนเบอร์พี่น้องเอ้ย ย้อนว่าเฮ็ดบัตร MOU ก็ 15,000 16,000 พี่น้องเอ้ย ตะกี้เนาะ แต่ที่ว่ายื่นเรื่องไปตั้งแต่เพิ่นยังบ่ได้นายกใหม่พี่น้องเอ้ย พอได้นายกใหม่แล้วเพิ่นก็ลดลงมาให้อยู่พี่น้อง ประมาณ 12,000 หรือ 13,000 นี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าย้อนว่าคนบางคนที่ว่าเพิ่นอยากโต๊ะอยากต้มอยากกินเฮานะพี่น้องเอ้ย อยากหลอกเฮานี่แหละ ย้อนว่า คือว่าจั่งใดแหละพี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดอยู่บัตรเบอร์ก็พี่น้องเฮ็ด อยากให้มันถูกต้องตามกฎหมายอยู่พี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ด เฮ็ดไปฮัก ตู้วางนี่ก็เฮ็ดเบิด หักไปแล้วล่ะบ่มีหยังพี่น้องเบิดไป 8,000 พี่น้องเอ้ย บ่ได้หยังเลย เอกสารนี่หยังยื่นไปก็บ่ได้ บ่มีหยังขึ้นให้เลย บ่มีหยังมาให้เลย ทางหัวหน้าเพิ่นตั๋วพี่น้องเอ้ย พอตู้วางถามแล้วถามอีก ถามแล้วถามอีกก็มีแต่ว่าดำเนินการแล้วพี่น้องเอ้ย ดำเนินการแล้วเพิ่นว่า จักสิว่าจั่งใดเนาะ เฮาก็บ่ฮู้คือกัน ก็บ่จัก ย้อนว่าบ่จักพี่น้องเอ้ย หักไปเบิดไป 8,000 พี่น้องเอ้ย ก็เลยยกเลิกโมฆะมาอยู่บ้านอยู่ช่องคือเก่าพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิลงไปใหม่ ยังบ่ทันมีงานพี่น้องเอ้ย คันมีงานก็สิลงไปใหม่อยู่ จักสิว่าจั่งใดเนาะ บ่แม่นว่าบ่อยากเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เพิ่นมื้อนั้นเงินเดือนก็บ่ออกเนาะ 14 15 มื้อพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องคิดเอา คิดเอาเนาะว่าสิเป็นจั่งใด บ่จ่ายเงินเดือน 14 15 มื้อ พอตกมื้อหนึ่งมา ถาม เงินเดือนคือบ่ให้จักเทื่อ โทรศัพท์เสีย เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์เสียคือบ่ไปกดตู้มาให้ กด ATM มาให้ กดตู้มาให้ ถามจั่งซี้เนาะ ก็ว่าตู้กดบ่ได้ บ่มีเงินในบัญชีพี่น้องเอ้ย เงินบัญชีกสิกรบ่มีเงิน มีธนาคารกรุงศรีพี่น้องเอ้ย คือจั่งว่า คือบ่จั่งว่าบ่กดมาให้พี่น้อง ว่าลืมสมุดไว้อยู่บ้าน เพิ่นว่า จักคำสิเว้า บ่จักคำสิว่า ตื่นมามื้อที่สอง บัดอยากได้เงินค่าบัตร 7,000 พี่น้องเอ้ย เงินเดือนก็ยังบ่ทันได้ออก ก็เกิด จักสิว่าจั่งใดเนาะ คนเฮาก็อยากได้เงินไปจ่ายค่าห้อง ค่าอยู่ ค่ากิน พี่น้องเอ้ย คันว่าเว้ามาว่า เดือนหน้าสิหักเงินค่าบงค่าบัตร ก็สิบ่ว่าหยังพี่น้องเอ้ย ก็สิให้เพิ่นหักไป แต่ว่าเดือนกี้นี่ก็ให้ คือว่าเดือนที่ผ่านมานี่ก็ให้หักอยู่พี่น้อง หัก 2,000 หัก 2,000 6,500 เป็น 8,500 พี่น้องเอ้ย หลังบัตรออกตู้วางก็จะให้ 8,000 คนผู้นี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตั๋วต้มคนมาหลายเลย จักสิว่าจั่งใด จักสิเว้าจั่งใด เบิดคำสิเว้านำพี่น้องเอ้ย บ่เอาหลายบัด โอ้ยเนาะ บ่อยากสิเว้า แล้วก็แล้วไปพี่น้องเอ้ย อย่าเนาะ เงินส่ำนั้นก็อย่ามัน คันว่าผู้เขาโกง เขาต้ม เขาตั๋ว เขาโกงไปก็ให้มัน <coughs> คือสิฮู้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ การตั๋วต้มกันก็เนาะ คือสิฮู้อยู่ดอกว่าผลลัพธ์มันจะเป็นแบบใดเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้ว่าบ่ได้หยังดอก เฮาก็เฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดตามขั้นตอนนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นอยากหักอยากได้นำ ก็บ่อยากให้หักหลายพี่น้องเอ้ย คันว่าบัตรได้บัตรก็เสียส่ำใดก็เสีย คันว่าได้บัตรแต่ว่าบัตรยังบ่ได้ ถามไปอีกแล้วว่ารอ ใบรับรองงาน จั่งซั้นจั่งซี้ ตั๋วพุ้นตั๋วพี้พี่น้องเอ้ย คนตอแหลเนาะ ว่าได้ก็ได้ เว้าเต็มปากเลยพี่น้องเอ้ย กะขอโทษขออภัยหลาย อยากฮ้าย เว้าเต็มปากแล้วตอแหลปิ้นป้อนพี่น้องเอ้ย คนผู้นี้นะ จักชื่อว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย ชื่อเล่นเพิ่นน่ะชื่อไข่พี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นน่ะ ชื่อเล่นเพิ่นน่ะ เฮ็ดงานอยู่ใน เป็นผู้ทำกับข้าวอยู่ในโรงเรียน ก็สิบ่ขอเอ่ยชื่อเพิ่นในโรงเรียนเพิ่นเนาะพี่น้อง ย้านผิดพระเพิ่นเนาะ เบิดคำสิเว้า จักคำสิว่า จ่มให้พี่น้องเอ้ย เงิน 5-6 พัน 7-8 พันนี่เพื่อสิได้มา ตู้วางก็บ่ได้เก็บเงินเก็บคำเลยเนาะ ก็หลายเดือนเติบพี่น้องเอ้ย หักไปเดือนละ 2,000 2,000 เนาะ จนเบิด จนฮอด 10,000 พี่น้องเอ้ย MOU สีชมพู ยกเลิกสีชมพูพี่น้องเอ้ย ยกเลิกสีชมพูก็มาเปลี่ยนเป็น MOU ยังบ่ทันไล่สีชมพูก็ 10,000 ก็โมฆะไปก็หักกินไป 1,500 พี่น้องเอ้ย แล้วก็ตัวนี้ก็เบิดอีก เท่าไหร่วะ 6,500 พี่น้องเอ้ย ก็รวมแล้วก็คือว่าหั่นแหละ ตัวนี้ก็เบิด 5,000 ยกเลิกไปซื่อๆ ตอนนั้นก็เบิดไป 1,500 เป็น 6,500 พี่น้องเอ้ย ย่าว่ะ เฮ็ดจั่งใด นี่แหละ ไปรับชมรับเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย เว้าหลายก็เมื่อย มีโอกาสก็จะได้ลงไปใหม่ หางานใหม่เฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ย ไปรับชมรับเบิ่งนำกัน โอ้ย รถกะ ติปอัพคันโกวะนี่บ่แม่น บ่แม่นพี่น้อง ลองผิด แม่นบ่ ปิกอัพคันโก โตโยต้ามาขับแซงบ่ ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา เขามีรถรับส่ง สมยงลืมซ้อนท้ายเรา เขามีรถมาส่ง เป็นตำรวจร้อยตรีที่เรา ในรถมาดมาดมาดไม่เบา ส่วนตัวเรานั้นเป็นพบพ่อกระเทิน อู้ ลองผิดลองถูกเด้อพี่น้อง กะกะขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ลืมบทเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย เพลงมันก็หล่นเด้อ บ่ได้ฟังนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เครื่องมันพี่น้องเอ้ย มึงนี่ ของแท้ได้นี่พี่น้องเอ้ย ของแท้ได้ โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตู้วางสียันเบิ่งก่อน โอ้ ไฟแตกจากพี่น้องมึงนี่ โอ้ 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 คือสิติดนี่ได้พี่น้องเอ้ย บ่อยากบอกเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้ ลมห่วยห่วยพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปเบิดเลย จักสิว่าจั่งใด อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศวิถีชีวิตบ้านเฮา โอ้ มีแต่ผาตอกพี่น้อง หมากหุ่งก็ ป๊า หมากบักใหญ่ โอ้ ผู้ใดมักเด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ตำเนาะ มีกุ้ง มีหอยแครง ปูทะเลทะลาใส่นี่ ป๊าด ตู้วางก็สิกินอยู่ดอกแบบนี้ <laughs> แต่ตำก็คักแน่เนาะ โอ้ กล้วยแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อ มันหักจังพอมันจังบ่ใหญ่ดอกอันนี้ โอ้ยเนาะ ฮอดจังลีบเลยอันนี้ เป็นกล้วยลีบเลยอันนี้ กล้วยบ่มีน้ำยาเลยแบบนี้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ กล้วยลีบ กล้วยเหี่ยว หมากตะแฮ หมากตุ้มแย หมากกระแตบพี่น้องเอ้ย มีอยู่บ่หมากกระแตบก็ได้ เบิ่ง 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 ไปหาเลาะเบิ่งก่อน พาพี่น้องไปรับชมรับเบิ่งนำกันก่อน บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮานี่แหละ <laughs> คือเมืองกรุงนะพี่น้องเอ้ย นี่ ได้พี่น้อง ภาพก็สีเหลื่อมๆ ไปเลยพี่น้องเด้อ ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ ตื่นสายมื้อนี้พี่น้อง <laughs> ลมหนาว บ่สายปานใดแหละ 5-6 โมงนี่แหละ ตื่นมาว่าสิมาส่งตู้แม่ เมือใส่บาตรพี่น้องเอ้ย มันก็เลยให้น้องเมือส่ง ว่าน้องก็ลูกเพิ่นอยากเมือนำเนาะ อยากเมือนำแม่ตู้เพิ่นว่า ก็เลยเมือนำ หมากตะแฮ หมากต้มแยพี่น้องเอ้ย ภาพมันเหลื่อมบ่จักเนาะพี่น้อง โอ้ หลายเติบอยู่ได้อพี่น้องเอ้ย กินมันก่อน แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย กินกับหั่นกับนี่เนาะ ป่นปูป่นปลา แซ่บ ป่นกบเนาะ ลาบซี้น ลาบซี้นคักอยู่ดอกเนาะ เอาชิ้นก็บ่มีเงินซื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อนิดหนึ่งมันยังแนวหนึ่ง เงินมันบ่ได้เข้าเสมอ ตัวว่ามานี่ 2-3 เดือน อันเดือนกว่าๆ แล้วพี่น้องเอ้ย เว้าผิดว่าเนาะ เดือนกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย เงินบ่ได้จักบาท <laughs> มีแต่เบิด เบิดหลายล้านเติบแหละพี่น้องเอ้ย <coughs> บ่ได้หยัง จักซื้อหยัง ตกบ่อน 10 บ่อน 20 หมากแดบ เบิดก็เบิดไปเลย มันบ่เข้าเนาะ สิหาเฮ็ดงานหยัง รับจ้างหยัง อยู่บ้านเฮาเนี่ย อาศัยขุดมันก็มันบ่ได้ปลูก บ่มีหมากมีมันคือเพิ่น มีมันไคอยู่ นี่ของตู้แม่ มันเราเนี่ยก็ยังบ่ทันก้น คนก็จักสิได้ส่ำใดแล้ว เป็นหัวอยู่บ่เนาะ บ่ส่งดอกพี่น้องเอ้ย บ่ส่งดอก ไปหาเบิ่งงัวพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ ว่าไปเนาะ เอาเผางัวให้ตู้แม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้ เราเมือบ้าน เอาอะไรก็บ่อีกพี่น้องเอ้ย โอ้ มาแต่ไสนี่เบ้ย เอ้ย โอ้ ลงมาแต่เถียงพี่น้องเอ้ย น้ำตาผู้น้อยนี่พี่น้องเอ้ยนี่ มาจับมืออีกก่อน น้ำตาผู้น้อย น้ำตาผู้น้อย ย้อยยาง เพิ่นว่า ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา คือเพลงแท้เนาะพี่น้อง อันนี้มันอีกเพลงหนึ่งเนาะพี่น้อง ไอ้หยด หยดก็อีกแบบหนึ่งเนาะ แม่นบ่ แม่น แม่นได้พี่น้องเอ้ย ของไอ้ลูกแพรบ่ หยุดแค่จ้าวาสนาบ่ได้ติดดาว แฟนเก่าเก่า รองเท้าบ่ได้ขัดมัน ปืน 38 ขี้สนิมบ่ค่อยใช้งาน ชีวิตราชการ บ่พิทักษ์ทั้งบ่ลาดใจ โอ้ ร้องผิดพี่น้องเอ้ย ตำรวจไทยต้องเจ็บปวดรวดร้าวก็จริง เจ็บใจจริง เพราะอยากเห็นปืนลั่นใส่ ทหารบกมาเวียนเธอก็เปลี่ยนใจ เก่งก็จับผู้ร้าย จับหัวใจเธอบ่ได้เลย จับหัวใจเธอบ่ได้เลย มาวันหนึ่ง ตำรวจต้องกวนกะโหลก ทหารบก นั่งคุยแล้วก็แม่งามคำ ยกล้อยถู เหล้าโกโก้ก็ไม่ยังคำ ไม่อยากทักอายสักคำ เธอพิทักษ์สั่งบ่ราใจ โอ้ย ก็กราบขอโทษขออภัยหลายเนาะพี่น้อง ร้องได้ความบันเทิงเนาะ แต่ก็บ่ได้ตามบทบาทพี่น้องเอ้ย <laughs> ตู้วางก็ได้ ก็ขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ได้ <laughs> ลืมนะพี่น้อง บ่ได้ร้องแต่โดนแล้ว เพลงนี้ก็หลายฟ้าหลายปีแล้วเนาะ ลืมบทลืมบัตรนะพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ย บอกบ่ให้พี่น้องได้ชมรับเบิ่งรับฟังนะพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิจบลงเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องตู้วางบ้านนาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ตู้วาง Channel นำเนาะพี่น้อง ทั้งสองช่อง บ่ฮู้ว่าจะไปฮอดไสพี่น้องเอ้ย ก็อัปเดตลงไปเรื่อยให้พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเอ้ย สิดังหรือบ่ดัง สิฟังหรือบ่นั่นก็อยู่นำพี่น้องรับชมรับเบิ่งพี่น้องเอ้ย ให้กำลังใจกันแน่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพี่น้องเอ้ย